อังพร้อมแล้วเชิญดมครับ จับเวลาครับ
ตอบเลยค่ะ ตอบ
ตอบไหมครับยกแล้วครับ ใช้เวลาไป9วินาทีนะครับ ตอบว่าคือ
อัญชันค่ะ
อัญชัน ถูกต้องครับอัญชันครับ9วินาทีนะครับ ต่อไปขอมาที่โจทย์นี้นะครับ โจทย์นี้พี่ซุปมีชาอยู่ประมาณ10กว่าหยดนะครับอังครับพี่ซุปรบกวนขอมือหน่อยแล้วก็มันมีสลิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพอบอกว่าให้อังเริ่มชิมอังชิมแล้วเมื่อได้แล้วยกมือนะครับ
ค่ะ
ถ้าอังพร้อมรอสัญญาณนะครับพร้อมเชิญครับ จับเวลาครับ
ตะไคร้ใบเตยค่ะ
ตอบว่า
ตะไคร้ใบเตยค่ะ
ตะไคร้ใบเตยถูกต้องครับ4วินาทีครับ4วินาทีครับและสุดท้ายครับ สุดท้าย มือนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เอาละครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ครูเงาะมีโอกาสสูงมากนะครับ
ค่ะ
ไปครับ ตอบครับ
กระเจี๊ยบกุหลาบค่ะ
กระเจี๊ยบกุหลาบถูกต้องครับ7วินาทีครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านคร
ผ่าน
ผ่านค่ะเย้ขอบคุณค่ะ
ับ อังครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็การร่วมมือกันของคนในวิสาหกิจชุมชนรวมทั้งความฝันของอังให้กับโครงการไทยเด็ดทราบโครงการไทยเด็ดดีใจมากครับเพราะว่าเขารู้ว่าวิสาหกิจชุมชนของอังเนี่ยคือวิสาหกิจชุมชนแบบอย่างครับเรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหานะครับทางโครงการไทยเด็ดยินดีมากครับขอมอบงบประมาณให้อังนะครับนำไปต่อยอดในโรงงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
40,000 บาทจากโครงการไทยเด็ดครับ
ขอบคุณค่ะ
อังครับถ้าพูดความรู้สึกในใจของเราได้นะอังอยากจะพูดสิ่งนี้กับใครมากที่สุดครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณสมาชิกวิสาหกิจทุกคนนะคะที่อยู่ร่วมสู้กันมาไม่ว่าวันที่เราจะหกล้มหรือว่าวันที่เราประสบความสำเร็จวันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จยังไงก็มาร่วมยินดีด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ